สวัสดีค่ะ กินก็ด้วยสวยก็ได้กับม่ะเหมี่ยว ปทิตตาค่ะ วันนี้นะคะม่ะเหมี่ยวจะพาเพื่อนๆไปต้มเฉาก๊วยกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการขายเฉาก๊วยนมสดนะคะม่ะเหมี่ยวขายเฉาก๊วยนมสดนะคะ แล้วก็เป็นเฉาก๊วยโบราณก็ได้นะคะ อยู่ที่ตลาดนี้เองค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีรายได้นะคะ หรือว่ายังไม่รู้เลยว่าจะขายอะไรในช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะม่ะเหมี่ยวแนะนำเลยค่ะเฉาก๊วย ช่วงนี้นะคะม่ะเหมี่ยวขายเฉาก๊วยอยู่ที่ตลาดนะคะ เป็นเฉาก๊วยนมสดเฉาก๊วยโบราณนะคะ มีอยู่2อย่างนะคะ แล้วก็มีอยู่3ขนาดด้วยกันนะคะ แก้วละ20 25 30นะคะ ก็พอขายได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนั่นเองนะคะ พักการทำขนมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มเฉาก๊วยกันค่ะ วันนี้ม่ะเหมี่ยวมีวิธีการต้มเฉาก๊วยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเตรียมต้มน้ำนะคะม่ะเหมี่ยวใช้หม้อเบอร์ 40 นะคะ เบอร์ 40 แล้วก็ น้ำประมาณนี้นะคะ ใบเตยเราใส่ไปเลยนะคะ ตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาหม้อไว้ มาถึงวิธีการซอยเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยของม่ะเหมี่ยวซื้อมาจะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำอาหารเราควรล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ ก้อนแบบนี้นะคะ ราคา 25 บาทค่ะ เพื่อนๆสมาชิกได้เฉาก๊วยแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะดูหัวท้ายนะคะ เฉาก๊วยเนี่ยปกติแล้วจะมี สีคล้ำๆแบบนี้นะคะ เราควรตัดออกไปด้วยนะคะ ตัดออกไปได้เลยนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ เราตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ เราก็ผ่าเลย ผ่าให้ได้เป็นชิ้นๆนะคะ สั้นยาวแล้วแต่เราชอบนะคะ อันนี้ม่ะเหมี่ยวทำขายใช้ประมาณ 5 ก้อนนะคะ จะใช้เยอะนิดนึง ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยทำทานที่บ้านเองไม่ต้องใช้เยอะมากก็ได้นะคะ เราจะได้เฉาก๊วยเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฉาก๊วยที่ได้มาเป็นก้อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆสมาชิกล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นแบบนี้นะคะ เราจะได้ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการซอย ที่ม่ะเหมี่ยวต้องซอยเพราะว่า ม่ะเหมี่ยวใช้หลอดดูดนะคะ ก็คือเวลาขายเนี่ยเราจะตักแล้วก็ใช้ส่วนผสมที่หลายๆอย่างรวมๆกันนะคะ แล้วเราก็ใช้หลอดนะคะ เราไม่ได้ใช้ช้อน ม่ะเหมี่ยวก็เลยใช้วิธีการซอยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆซอยแบบนี้นะคะ แล้วก็ซอยไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดที่เพื่อนๆซื้อมาเลยค่ะ เราจะได้เฉาก๊วยนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวมากนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะคะ ที่ไม่ชอบเฉาก๊วยลักษณะนี้ก็สามารถทำให้มันเป็นลูกๆเป็นก้อนๆได้เลยนะคะ ก็คือหั่นเป็นลูกเต๋าได้เลยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเป็น เหมือนตัวหนอนนะคะ เราสามารถหั่นให้เป็นลูกเต๋าแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มเฉาก๊วยกันค่ะ ค่ะ ในขณะที่เรากำลังซอยเฉาก๊วยอยู่นะคะ เราก็ต้มน้ำใบเตยไปด้วยเลยนะคะ ตอนนี้น้ำใบเตยของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เราใช้เวลาในการต้มน้ำเนี่ยประมาณ 25-30 นาทีนะคะ ที่ม่ะเหมี่ยวต้องใช้เวลาในการต้มเยอะเนี่ย เพราะว่าม่ะเหมี่ยวจำเป็นต้องใช้เฉาก๊วยเนี่ยหลายวันนะคะ บางครั้งเนี่ยต้มครั้งหนึ่งใช้ 2 วันถึง 3 วันนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะคะ ที่พอจะมีเวลานะคะ เราสามารถต้มได้ทุกวันได้นะคะ คือถ้าต้มได้ทุกวันก็ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าม่ะเหมี่ยวเนี่ยใช้วิธีการต้มให้น้ำเดือดนะคะ พยายามปล่อยให้น้ำเดือดในทุกๆขั้นตอนของการต้มนะคะ เฉาก๊วยจะอยู่ได้หลายวันเชียวละค่ะ ตอนนี้นะคะ เรานำใบเตยออกจากหม้อให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ปริมาณ 500 กรัมนะคะ หรือว่าครึ่งกิโลนะคะ ใส่หมดถุงเลยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆสมาชิกนะหาได้ตามท้องตลาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ บ้านเรามียี่ห้ออะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ใช้ขนาด ปริมาณนะคะ ประมาณ 1 กิโลนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ ใส่ไปทั้งถุงเลยนะคะ ใส่รวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ คนๆนิดนึงแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ปล่อยให้เขาเนี่ยเดือดนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องปล่อยไว้นานก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยร้อนอยู่แล้วนะคะ พักเดียวละค่ะ แป๊บหนึ่งช่วงเวลาสัก 10-15 นาที เขาจะเป็นจุดเดือดที่ได้ที่เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราสามารถใช้ไฟแรงๆได้นะคะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตักเฉาก๊วยที่เราซอยทิ้งไว้นะคะ ก็นำใส่ ในหม้อได้เลยนะคะ ตอนที่น้ำเดือดๆเลยค่ะ ใส่ไปทีเดียวเลยนะคะ ที่เรา ซอยเฉาก๊วยไว้นะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำขายนะคะ เพื่อนๆสมาชิกสามารถลดหย่อนเฉาก๊วยลงมานะคะ ให้ได้ใกล้เคียงกับของม่ะเหมี่ยวนะคะ รสชาติก็จะใกล้เคียงกันนะคะ หอมเหมือนกันละมุนเหมือนกันนะคะ ในส่วนของใบเตยถ้าหากบ้านใครไม่มีใบเตยเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะ ที่ม่ะเหมี่ยวใส่เยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าที่บ้านของม่ะเหมี่ยวเนี่ยปลูกใบเตยเองนะคะ ก็เลยใส่ให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ถูกใจลูกค้าเวลาตักใส่แก้วเนี่ยหอมละมุนใบเตยมากๆเลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะที่เราใส่เฉาก๊วยไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้ไฟกลางนะคะ คืออย่าให้เดือดมากนะคะ เราเปิดฝามานะคะ จะไม่เดือดมากนะคะ ใช้ไฟกลางแล้วเราก็ ช้อนฟองออกค่ะ ฟองนี้จำเป็นต้องช้อนออกนะคะ เพราะว่าม่ะเหมี่ยวเคยปล่อยทิ้งไว้แล้วนะคะ ไม่ได้ช้อนออกหรือว่าช้อนน้อยเกินไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยเวลาที่เรา นำเฉาก๊วยไปตักขายเนี่ยในเฉาก๊วยเนี่ยจะมีฟองอากาศเยอะนะคะ เวลาที่เราไม่ได้ตักออก ถ้าเกิดว่าเราตักออกเนี่ยเฉาก๊วยจะเป็นเนื้อเป็นน้ำเนี่ยเนียนไปเลยนะคะ ไม่มีฟองอากาศ นะคะ ถ้าเกิดมีฟองอากาศเนี่ยจะทำให้เฉาก๊วยเนี่ยเสียเร็วด้วยนะคะ ทำให้ไม่น่าทานด้วยนะคะ ถ้ามีฟอง
เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการต้มเฉาก๊วยของม่ะเหมี่ยวนะคะม่ะเหมี่ยวเนี่ยใช้เฉาก๊วยเนี่ยประมาณ 5 ก้อนนะคะ เดี๋ยวบอกกับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนก่อนนะคะว่า 5 ก้อนเนี่ยก้อนหนึ่งเนี่ยประมาณครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลก็ประมาณ 500 กรัมนั่นเองนะคะ 500 กรัมใช้ 5 ก้อนก็ประมาณ 2,500 กรัมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมใช้ตั้ง 5 ก้อน 5 กิโลไม่ใช่นะคะ 1 ก้อนแถวแถวบ้านม่ะเหมี่ยวในท้องตลาดเนี่ย 1 ก้อนจะเท่ากับครึ่งกิโลหรือว่า 500 กรัมนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยอยากจะทำทานเองหรือว่าลองทำดูก่อนนะคะ สามารถลดหย่อนเฉาก๊วยลงมา ลดหย่อนน้ำลงมา หรือว่าลดหย่อนน้ำตาลลงมานะคะ ในปริมาณที่ใกล้เคียงกับของม่ะเหมี่ยวนะคะ รับรองได้เลยว่าเฉาก๊วยที่ออกมาเนี่ยก็จะหอมและก็ละมุนเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าทำทานเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะเท่ากับของม่ะเหมี่ยวก็ได้นะคะ เพราะว่าม่ะเหมี่ยวเนี่ยทำขายนะคะ ม่ะเหมี่ยวก็เลยใช้น้ำที่ปริมาณที่เยอะกว่าเฉาก๊วยนิดนึงค่ะ เวลาใส่หม้อเบอร์ 40 แล้วเนี่ย 5 ก้อนเนี่ยก็จะพอดีนะคะ เพราะว่าม่ะเหมี่ยวเองเนี่ยทำขายมาหลายครั้งแล้วนะคะ 5 ก้อนจะพอดีเท่ากับหม้อเบอร์ 40 เลยค่ะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อเฉาก๊วยนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่ใส่ลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกอยากทำทานเองก็ให้ลดหย่อนปริมาณลงมานะคะ ให้ใกล้เคียงกับของม่ะเหมี่ยวนะคะ ก็จะอร่อยเหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยอยาก ต้มเฉาก๊วยให้อยู่ได้หลายๆวันนะคะ เทคนิคในการต้มเฉาก๊วยให้อยู่ได้ 4 วัน 5 วัน หรือว่า 7 วันนะคะ เพื่อนๆพยายามปล่อยให้น้ำเดือดนะคะ หลังจากที่เราต้มใบเตยแล้วพยายามให้น้ำเดือดสัก 20-25 นาทีนะคะ จะช่วยทำให้เฉาก๊วยของเราเนี่ยอยู่ได้หลายวันนะคะ จะไม่บูดง่าย ไม่เป็นยางง่ายนะคะ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นของเฉาก๊วยเนี่ยออกมารบกวนเวลาที่เราขายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ ใบเตยลงไปในปริมาณที่เยอะๆนิดนึงเนี่ย เวลาที่เราตักเฉาก๊วยขึ้นมานะคะ เราจะได้กลิ่นใบเตยที่หอมฟุ้งนะคะ แล้วเวลานำมาผสมกับนมหรือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลกับนมเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นของเขาอยู่แล้ว เวลาเราเอาใบเตยมาใส่นะคะ จะได้กลิ่นหอมของใบเตยรวมไปอีกกับน้ำตาลกับนมนะคะ โอ้โห รับรองได้เลยค่ะว่าละมุนแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ม่ะเหมี่ยวนะคะไม่กักเลยนะคะ วิธีการต้มเฉาก๊วยนะคะ บอกหมดทุกวิธีนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนเนี่ยต้มไม่เป็นนะคะ หรือมีข้อสงสัยอะไร หรือว่ามีคำถามอะไร มีข้อแนะนำอะไร สามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หากว่าเหมียวมีเวลา ม่ะเหมี่ยวจะมาตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่ะเหมี่ยวด้วยนะคะ คลิ หน้าเนี่ยม่ะเหมี่ยวจะมาสอนทำเกี่ยวกับ คาราเมลนะคะ คาราเมลจะเป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งที่อยู่ในเฉาก๊วยนมสดนะคะ ที่ช่วยทำให้เฉาก๊วยเนี่ยหอมและก็นุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ